สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาออกนอกสถานที่นิดนึงนะคะ สัญญาว่าจะมีสองคลิปในเดือนธันวาคมก็มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้ก็วันสุดท้ายของเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ขอลางานแมวอีฟมา หยุดยาว สี่ห้า วันนะคะ ก็เอ่อแต่ว่ามีเรื่องที่ที่ต้องอยากอยากจะคุยให้จบก่อนปีนี้ สัญญาไว้ว่าคลิปจะมาก่อน เอ่อปีใหม่นะคะ ก็มาจริงๆ นั่นก็คือประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเอ่อประธานาธิบดีของไต้หวัน ซึ่งจะเกิดขึ้น ในอีก สองสัปดาห์นะคะ วันที่ สิบสาม มกราคมเอ่อปีหน้านี้นะคะ ก็ เป็นการเลือกตั้งที่น่าจับตามองมากนะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็น priority สำคัญของรัฐบาลจีนนะคะ จริงๆตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่เข้าสู่วาระที่สามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเอ่อเราก็เห็นการจัด เอ่อตำแหน่งของบุคคลสำคัญภายใน Standing Committee ของ Politburo คนรอบตัวคนใกล้ตัวของสีจิ้นผิงที่ให้มาดูเรื่องกิจการไต้หวันโดยเฉพาะนะ ซึ่งเอ่อก็เคยคุยให้ฟังในรายการนี้แล้วว่าเอ่อมันสมองทางเอ่อ ทางด้านทฤษฎีการเมืองปรัชญาการเมืองอะไรต่างๆของสีจิ้นผิงก็คือเอ่อหวังฮู่หนิงเนี่ยซึ่งอยู่ใน Standing Committee ของ Politburo ตอนนี้น่าจะแรงสักอันดับสี่อันดับห้าอะไรเงี้ยเอ่อเป็นคนที่ถูกจัดให้เอ่อไป ดูกิจการทางไต้หวันโดยเฉพาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อ จับตาดูและก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าแทรกแซงได้ก็แทรกแซงในการเอ่อเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะถึงครั้งนี้นะคะเอ่อดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับสำหรับสาธารณประชาชนจีนเราก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละว่าเอ่อผลการเลือกตั้งเอ่อของประธานาธิบดีไต้หวันคราวที่จะถึงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อนโยบายเกี่ยวกับช่องแคบไต้หวันนะจะเอ่อ กระตุ้นให้อยากจะรบกันเร็วขึ้นหรือว่าจะคุยกันได้ง่ายขึ้นก็อาจจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวข้องกับว่าใครได้รับเลือกตั้งหรือใครไม่ได้รับเลือกตั้งในรอบนี้นะคะก็เอ่อเบสิกก่อนเลยก็คือประธานาธิบดี คนปัจจุบันของไต้หวันคือ ไช่อิงเหวินเนี่ยไช่อิงเหวินเป็นเอ่อประธานาธิบดีจากพรรค ดี พี พี นะพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า Democratic Progressive Party นะคะแล้วไช่อิงเหวินเนี่ยก็เป็นมาแล้วสองวาระนะคะเอ่อ ปีนี้ก็จะหมดวาระที่สองซึ่ง รัฐธรรมนูญไต้หวันก็ คล้ายๆกับสหรัฐอเมริกาก็คืออนุญาตให้ประธานาธิบดีเนี่ยเอ่อประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีวาระอยู่ได้แค่สองวาระดังนั้นการเลือกตั้งครั้งใหม่ในวันที่ สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้เนี่ยประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ไม่ไม่สามารถที่จะลงเลือกตั้งได้ก็ต้องให้คนอื่นลงเลือกตั้งนะก็ มีใครลงเลือกตั้งบ้างนะ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเนี่ยก็จริงๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วมันมีการเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะที่เกิดขึ้นซึ่งพรรค ดี พี พี เขาบอกว่า perform ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ไช่อิงเหวินก็ได้ลาออกจากการเป็นประธานพรรค ดี พี พี ตอนนั้นนะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่ง รอบนั้นวาสนาก็มีคลิปมาคุยให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นการเตรียมการสำหรับการเลือกตั้งรอบที่จะถึงนี้มากกว่าก็คือให้คนอื่นคือคนที่จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ยก็ควรจะเป็นประธานพรรคเป็นผู้นำพรรคใช่ไหมดังนั้นก็คือให้คนที่น่าจะได้เป็นแคนดิเดตคนต่อไปเนี่ยได้เข้ามารับตำแหน่งแล้วก็เริ่มเตรียมการสำหรับการไปเอ่อเลือกตั้งครั้งต่อไปนะซึ่งก็ก็เป็นไปตามคาดก็คือคนที่ได้มาเป็นประธานพรรค สืบต่อมาก็คือ เอ่อวิลเลียมไหลนะหรือไล่ชิงเต๋อนะซึ่งเอ่อไล่ชิงเต๋อนี่ก็เป็นสมาชิกคนสำคัญของพรรค ดี พี พี มายาวนานนะใน วาระแรกที่ไซ่อิงเหวินเป็นประธานาธิบดีได้รับเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ย ไล่ชิงเต๋อก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะแล้วก็ พอวาระที่สองของไซ่อิงเหวิน ไล่ชิงเต๋อก็ขึ้นไปเป็นรองประธานาธิบดีนะแล้วก็ไล่ชิงเต๋อก็รับตำแหน่งประธานพรรคสืบต่อมานะแล้วก็ดังนั้นพอปีนี้พอมีการประกาศ คนที่จะมาเป็น ตัวแทนลงเลือกตั้งเนี่ยก็ ไล่ชิงเต๋อก็ ก็เป็นตัวแทนพรรค ดี พี พี โดยไม่ปราศจากข้อโต้แย้งนะไม่ไม่มีไม่มีการ ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ ฝ่ายตรงข้ามมีใครบ้างนะพรรคที่ใหญ่ที่สุดอีกพรรคหนึ่งที่เป็นฝ่าย เป็นฝ่าย ตรงข้ามคือคือไต้หวันเขาก็เป็นการเมืองพรรคใหญ่สองพรรคนะคล้ายๆกับอเมริกาเดโมแครตกับรีพับลิกันเนี่ยของไต้หวันเนี่ยก็มีพรรค ดี พี พี ของไซ่อิงเหวินเป็นพรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งแน่นอนคือพรรคที่อาจจะเรียกว่าพรรคที่ตั้งประเทศขึ้นมาที่เกาะฟอร์โมซาก็คือพรรคก๊กมินตั๋งนะ เค เอ็ม ที เป็นพรรคของ ประธานาธิบดีเจียงไคเชกนะแล้วก็สืบเนื่องต่อมานะเป็นพรรคของประธานาธิบดีคนแรกที่ นำไต้หวันสู่ความเป็นประชาธิปไตยคือหลี่เติ้งหุยตอนนั้นนะแล้วก็ เราก็เป็นพรรคเก่าแก่ต่อมาแม้ว่าหลังจากที่ democratize ไปแล้วนะก็ จะได้รับการเลือกตั้งสลับกับพรรค ดี พี พี มานะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่วาสนาก็เคยพูดให้ฟังว่าหลายประเทศในเอเชียแปซิฟิกที่เขา ที่เขา democratize แล้วเขากลายเป็นประชาธิปไตยอันเข้มแข็งอย่างเช่นไต้หวันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพรรค ที่เรียกเป็นพรรคเผด็จการเก่าเนี่ยจะไม่ได้รับเลือกตั้งแล้วกลับมานะพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ย เจียงไคเชกเป็นประธานาธิบดีแบบเผด็จการทหารตั้งแต่ ย้ายมาที่ไต้หวันตอนปีหนึ่งเก้า สี่เก้า นะหลังจากที่คอมมิวนิสต์ยึดแผ่นดินใหญ่แล้วก็เป็นมาจนกระทั่งตัวเองตายในปี เจ็ดห้า แล้วก็หลังจากนั้นก็มีรองประธานาธิบดีรักษาการอะไรแล้วลูกตัวเองก็มาเป็นเจียงจิ้งกัวก็เป็นประธานาธิบดีเผด็จการอีกนะตั้งแต่ปีเจ็ดแปดจนกระทั่งอสัญกรรมในปีแปดแปดอีกสิบปีนะแล้วหลังจากนั้นถึงเริ่ม มีการ democratization ได้ในปีในต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าหลังจากนั้น ก็มีพรรคอื่นได้รับเลือกตั้งใช่ไหมมีประธานาธิบดีพรรคอื่นบ้างก็คือพรรค ดี พี พี นี่แหละก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามาแต่ว่าพอประธานาธิบดีพรรค ดี พี พี ได้รับเลือกตั้งเข้ามาครั้งแรกอยู่สองวาระคนที่ขึ้นมาเป็นถัดจากนั้นก็เป็นตัวแทนจากพรรคก๊กมินตั๋งอีกเช่นเคยนะคือประธานาธิบดีหม่าหยิงเจียวก็อยู่ตั้งสองวาระดังนั้นเนี่ย ตามหลักแล้วถ้าเราดูกันตามประชาประชาธิปไตยแบบสองพรรค ที่เป็นอยู่เนี้ยแนวโน้มเนี่ยก็คือว่า ไส้หงวนอยู่มาสองวาระแล้วนะเป็นพรรค ดี พี พี สองวาระแล้วเนี่ย แนวโน้มก็คือว่าคนที่จะได้รับเลือกตั้งสมัยหน้าก็น่าจะเป็นพรรคก๊กมินตั๋งเนาะเพราะเขาสลับกัน นะคือที่สลับไม่ก็แต่มันก็มีประเด็นอยู่คือว่าไม่ใช่ว่าคนไต้หวัน จะอยากไปรวมกับประเทศจีน แต่ว่า คนไต้หวันก็ จำนวนมากก็ไม่อยากรบกับจีนเช่นเดียวกันและจำนวนมากก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องประกาศเอกราชเนาะมันก็รักษา status quo ได้เอ่อแล้วก็ถ้าเรามีการค้ากับจีนที่ดีถ้าเรามีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีกับจีนถ้าเราไม่ต้องห่วงว่าจีนจะมาทิ้งระเบิดตลอดเวลาเนี่ยเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเอ่อซึ่งประเด็นนี้ก็จะเป็นจุดเข้มแข็งของฝ่ายพรรคก๊กมินตั๋งนะว่าเอ่อถ้าเรามาเป็นถ้าเราได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบที่ดีขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วในแง่นี้แนวโน้มที่เขาพูดกันมาว่าทางจีนเนี่ยก็มองว่า หวังฮู่หนิงเนี่ยก็ที่ที่สีจิ้นผิงให้มาดูกิจการไต้หวันเนี่ยก็มองว่าถ้าพรรคก๊กมินตั๋งชนะเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องทำสงครามนะอาจจะแบบ ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นเนี่ยจะมี อาจจะสามารถทำให้ไต้หวันแบบ ลดดีกรีความสนิทกับสหรัฐอเมริกาลงอะไรเงี้ยทำให้มีความใกล้ชิด กับแผ่นดินใหญ่มากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีความตึงเครียดทางการเมือง มากนะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแง่หนึ่งที่หลายคนก็คิดว่าเออ เอ่อ ดี พี พี เป็นประธานาธิบดีมาสองสมัยแล้วแปดปีสิบปีแล้วเนี่ยก็เอ่อให้ เค เอ็ม ที เป็นบ้างก๊กมินตั๋งเป็นบ้างเอ่อจะได้ไม่เสี่ยงที่จะมีสงครามกับจีนนะก็ ก็ อันนี้ก็จะพูดให้ฟังว่า สองพรรคใหญ่เนี่ยเขาก็มีเขาก็มีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันนะฮะแล้วก็พรรคก๊กมินตั๋งแม้ว่าจะเป็นพรรคที่เป็นพรรคเผด็จการมาก่อนยาวนานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขา ไม่ไม่เคยได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหลังจากยุคที่ประเทศกลายเป็นประชาธิปไตยไปแล้วอ่ะทีนี้ก๊กมินตั๋งก็เลือก คนที่เป็นเอ่อก็เป็น สมาชิกคนสำคัญของพรรคก๊กมินตั๋งมายาวนานแล้วก็เป็นผู้ว่าอดีต ไม่เป็นผู้ว่าราชการเขาเรียกนิวไทเปนะเป็นผู้ว่าเมืองนิวไทเปนิวไทเปคืออะไรนิวไทเปคือพื้นที่เมืองเอ่อที่อยู่ล้อมรอบเมืองหลวงไทเปอยู่นะจะเป็นแบบพื้นที่เมืองใหม่ไทเปเมืองใหม่เนี่ยสร้างออกมา รอบๆนะก็เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือคนนี้ก็ชื่อเอ่อโฮยูอีนะโฮยูอีนี้ก็เป็นเอ่อก่อนหน้าที่จะมาเป็นผู้ว่านิวไทเปก็เป็นเอ่อทำงานเรียนจบมาจากวิทยาลัยตำรวจแล้วก็ทำงานอยู่ใน Law and Order เป็นตำรวจ มาก่อนนะแล้วก็แล้วก็อยู่พรรคก๊กมินตั๋งมาแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกระทั่งโอเคได้เป็น ตัวแทนในการ ลงสมัคร รับเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้นะก็ โดยทั่วไปแล้วมันก็มีประวัติศาสตร์มานะว่า พวกผู้ว่าเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยในไต้หวันเนี่ยที่ผ่านมาผู้ว่าเมือง ไทเปนะก็ ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีมาก็คือประธานาธิบดีหม่ายิงเจียวซึ่งเป็นประธานาธิบดีของพรรคก๊กมินตั๋งคนก่อนนะ เป็นประธานาธิบดีช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบหก เนาะแล้วก็ ผู้ว่าเมืองเกาสงนะเกาสงเนี่ยอยู่เป็นเมืองใหญ่ทางใต้เมืองหนึ่งเป็นเมืองเอกอีกเมืองหนึ่งของเกาะฟอร์โมซาเนี่ย ก็มีอดีตผู้ว่าที่ได้เป็นประธานาธิบดีนะเหมือนกันเป็นฝ่ายของพรรค ดี พี พี นะเฉินเฉยเปียนก็ได้เป็นประธานาธิบดี ตั้งแต่ปี สองพัน ถึงปี สองพันแปด ก่อนหม่าอิงเจียวนะดังนั้นเนี่ย จริงๆนิวไทเปเนี่ยมันก็เป็นมันก็มาใหม่เนาะว่าแบบเออ คนนี้จะมีโอกาสหรือเปล่าไม่ใช่ผู้ว่าเมืองไทเปนะแต่เป็นผู้ว่านิวนิวไทเป ก็ ก็เนี่ยแหละเป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งลงเลือกตั้งในครั้งนี้นะทีนี้ มันก็มีความ ยุ่งยากเกิดขึ้นมาในช่วงแรกก็คือว่ามันมีตัวละครอีกคนหนึ่งน่าสนใจมากชื่อเทอรี่กัวนะเอ่อชื่อจีนคือกัว ไถหมิงนะกัวไถหมิง กัวไถหมิงเนี่ยเป็น ผู้ก่อตั้งเป็นเจ้าของ Foxconn นะเคยได้ยิน Foxconn ไหม Foxconn เนี่ยเป็น บริษัทเอกชนที่ ผลิตและส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มูลค่าสูงที่สุดในสาธารณรัฐประชาชนจีนนะ ไอโฟน ไอทั้งหลายของเราเนี่ย ที่ Made in China เนี่ยก็ผลิตจาก Foxconn นะเขาก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เยอะมากนะเพราะเป็นเอกชนที่เป็นบริษัทเอกชนที่ผลิตและส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากที่สุดในจีนนะเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดที่ที่ไม่ได้เป็นคน สาธารณประชาชนจีนนะแต่ก็จีนก็ถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนใช่ไหมดังนั้นจีนก็บอกว่าเออ กัวไถหมิงเนี่ยก็เป็นคนจีนกันอะไรเงี้ยเอ่อกัวไถหมิงเนี่ยก็ ก็ มี มีเป็นเป็นสมาชิกพรรค ก๊กมินตั๋งแล้วก็มีอิทธิพลสูงมากแล้วก็เอ่อได้เคยลง สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีแข่งกับไซ่อิงเหวินมาแล้วแต่ว่าแพ้นะรอบนี้ก็อยากจะลงอีกนะแล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยรอบนี้จะต้องชนะให้ได้เพราะว่าไซ่อิงเหวินก็ลงไม่ได้แล้วนะเอ่อแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว อืมกัวไถหมิงเนี่ย มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนมากเกินไปนะแล้วก็เอ่อ พรรคก๊กมินตั๋งก็มองว่าสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยกัวไถหมิงดูเป็นคนที่จะแบบ pro unification มากเกินไปแล้วมันก็จะทำให้คนไม่กล้าเลือกนะเพราะว่า เพราะว่า อาจจะไม่ได้อยากจะแบบรวมกับจีนแนบแน่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเอ่อโฮอยู่อีที่ที่เป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งรอบนี้เนี่ยก็ ก็ต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเนอะแต่ก็ยืนยันว่าอยากจะรักษา เอ่อเขาเรียกอะไรรักษาเอกราชรักษาอธิปไตยของไต้หวันไว้เราไม่ได้จะไปรวมเอ่อกับจีนไม่ได้จะให้จีนปกครองหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเราจะ เอ่อเราจะแค่แบบทำให้ความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบมันดีขึ้นนะ เอ่อดังนั้นเนี่ยพรรคก๊กมินตั๋งก็เลยท้ายที่สุดก็เลยบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไม่สามารถที่จะส่งเอ่อ เทอรี่กัวเนี่ยให้เอ่อ ลงเป็นตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีกเทอรี่กัวก็ เอ่อมิได้นำพานะก็เลยไปเอ่อ ล่ารายชื่อไปอะไรทำ ตามที่รัฐธรรมนูญระบุไว้อะว่าถ้าจะลงสมัครในฐานะ independent เนี่ยต้องมีคนแบบลงชื่อสนับสนุนกี่คนกี่คนกี่คนนะแล้วเทอรี่กัวก็เลยลง สมัครรับเลือกตั้งเป็น independent นะเป็นเป็นเป็นผู้สมัครอิสระอ่าก็ คนที่คนที่สามคือเทอรี่กัวนะทีนี้มีคนที่สี่มาอีก คนที่สี่เนี่ย ชื่อโคเหวินเจ๋อนะโคเหวินเจ๋อเนี่ยน่าสนใจมากโคเหวินเจ๋อเนี่ยเมื่อก่อนเป็น เป็นหมอนะเป็นหมอแล้วก็เป็นอาจารย์หมอด้วยนะแล้วก็ โคเหวินเจ๋อก็ ตั้งโคเหวินเจ๋อสมัครรับเลือกตั้งก่อนได้เป็นผู้ว่าเมืองไทเปเออแต่ว่าเป็นผู้ว่าเมืองไทเปแบบอิสระนะไม่ไม่สังกัดพรรคไหน แล้วก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้เองนะก็ ก็ตั้งพรรคการเมืองใหม่ของตัวเองชื่อพรรค ที พี พี นะ ที พี พี ก็คือไต้หวัน People's Party นะ เอ่อตั้งขึ้นมาปี สองพันสิบเก้า แล้วก็แล้วอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าไต้หวันก็มีการเมืองสีเหมือนกันเนอะ คือพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะพรรคเอ่อพรรค ดี พี พี ของไซ่อิงเหวินเนี่ยเป็นสี เขียวนะ แล้วไอ้พรรค ที พี พี เนี่ย ไต้หวัน People's Party เนี่ยเป็นสีฟ้าเขียว คุณคุณไหม คือแบบเหมือนแบบบางประเทศมีการเมืองฝ่ายแดง การเมืองฝ่ายเหลือง แล้วก็มีพรรคใหม่ทางเลือกที่สามออกมา เป็นแดงผสมกับเหลืองกลายเป็นสีส้มอะไรเงี้ย ของไต้หวันก็นี่มีอันนี้พรรค ที พี พี เนี่ยเป็นสีฟ้าเขียวนะ คือดูก็รู้แล้วว่ามันคือทางเลือกที่สามนะ โค้เหวินเจ๋อเนี่ยก็ทีแรกเป็นทางเลือกที่สามมาแหละ แต่ว่าคำถามที่ใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันก็คือจะต้องเธอ pro unification หรือเธอ pro independence เธอมีนโยบายอย่างไรกับจีนนะ พูดไปพูดมาโค้เหวินเจ๋อก็บอกว่าเราต้องพยายามที่จะสร้าง dialogue กับจีนให้มากกว่านี้ เราต้องคุยกับจีนมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ no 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 อย่างเดียวนะ เราต้องแบบเราต้องยอมรับว่าเราต้องคุยกับจีนมากกว่านี้ ซึ่งก็คือพอผ่านไปสักพักทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่า อ๋อ โอเค ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบนี้ มี pro unification สามคน และมี pro independent หนึ่งคน ก็คือไล่ชิงเต๋อของพรรคเอ่อ ดี พี พี นะ แล้วก็อีกสามคนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็คือ pro unification นั่นแหละ ก็มีเอ่อพรรคก๊กมินตั๋ง มีผู้สมัครอิสระนะ เทอรี่กัว แล้วก็มีโคเหวินเจ๋อของพรรค ที พี พี นะเอ่อทางเลือกที่สามมานะ ซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ย ช่วงแรกเนี่ยก็คือแบบ อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าไล่ชิงเต๋อของพรรคเอ่อ ดี พี พี นอนมาเลยนะทีแรกอะเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า pro unification สามคนเนี่ย มันจะหารคะแนนกันไง มันจะแบ่งคะแนนกันน่ะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ย มันก็ค่อนข้าง คือมาทีแรกเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์มากว่าว่า ดี พี พี เนี่ยชนะแน่ๆนะเอ่อก็มันก็มีความปั่นป่วนเกิดขึ้นในค่าย reunification เอ่อ pro unification พอสมควรนะ ก็มีอะไรอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ช่วงหนึ่งมีข่าวออกมาว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องการคอร์รัปชันเรื่องการเอ่อหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงภาษีของกลุ่มบริษัท Foxconn นะ แล้วก็เอ่อเทอรี่กัวเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแบบ โอ้ยเนี่ยเขาทำอย่างนี้เพราะว่าฉันจะสมัครเป็นประธานาธิบดีไต้หวัน แล้วเขาก็อยากจะทำให้ฉันหวาดกลัวเขาแต่ว่าฉันเนี่ยนะยอมที่จะสูญเสียธุรกิจทั้งหมดในจีนไปก็ได้ ถ้าเผื่อว่าฉันจะได้แบบเป็นประธานาธิบดีไต้หวันแล้วแบบรักษาเอกราชของไต้หวันไว้นะโอ้พูดแลดูหล่อมากนะ ก็เอ่อก็ก็กะว่าสิ่งนี้จะได้คะแนนความสงสารจากคนไต้หวันนะ แต่ว่าคนคนจีนคนไต้หวันก็จะแบบมีความคิดซับซ้อนมาก มันก็มีคนออกมาบอกว่า อ๋อ อันนี้มันเป็นการแบบ ฝ่ายทางฝ่ายจีนเนี่ยพยายามจะช่วยนะพยายามจะทำให้เกิดคะแนนสงสารพยายามจะทำให้เห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะจริงๆแล้วเราก็แบบว่ามีการสอบเรื่องการเลี่ยงภาษีอะไรอยู่แล้วก็กำลังเล่นงานเขาอยู่นะอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องกลัวหรอกว่าเลือกคนนี้แล้วคนนี้จะทำให้ไต้หวันไปรวมกับจีนนะแต่ว่าก็มันก็มีความสงสัยอะไรบางอย่างแล้วก็คะแนนนิยมของเอ่อเทอรี่กัวก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มดีขึ้นเท่าไหร่นะทีนี้พอมาเรื่อยๆช่วงปลายปลายปีมาถึงสักเดือนพฤศจิกาก็มีเสียงออกมาว่าเอ้ย โฮโยอีโฮโยอีของพรรคก๊กมินตั๋งกับเอ่อโฮเหวินเจ๋อของพรรค ที พี พี เนี่ย มาคุยกันดีกว่าเรามาลงเลือกตั้งด้วยกันดีกว่าคือกลายเป็นทีมเดียวกัน โดยที่ให้คนหนึ่งเป็นลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีและอีกคนหนึ่งลงเลือกตั้งเป็นรองประธานาธิบดีเป็น running mate กันนะ ก็ประกาศมาอย่างนี้ซึ่งถ้าเอาคะแนนนิยมของเอ่อ ของสองคนนี้มารวมกันเนี่ยมันจะสามารถสู้ ไล่ชิงเต๋อได้นะมันก็จะสูสีมากอ่ะแล้วก็พูดจริงๆการที่ตอนหลังไล่ชิงเต๋อก็เลือกคนที่จะมาเป็น running mate เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยเลือกเป็นเอ่อ เป็น ผู้แทนของไต้หวันประจำวอชิงตันดีซีคือวอชิงตันดีซีมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเนาะดังนั้นไม่มีสถานทูตไต้หวันแต่มันก็จะมีสถานอะไรตัวแทนอะไรสักอย่างที่ทำหน้าที่เสมือนสถานทูตไต้หวันเนี่ยเราก็คนที่ทำหน้าที่เสมือนเอกอัครราชทูตไต้หวันประจำวอชิงตันดีซีซึ่งไม่มีสถานทูตไต้หวันเนี่ยก็คือคนนี้ก็มาเป็น running mate ของไล่ชิงเต๋อเนาะแต่ว่าถ้าคือคือดูกันแล้วอ่ะจากตัวไล่ชิงเต๋อแล้วก็ running mate เนี่ยมาเทียบกับถ้าเผื่อว่าได้ โคเหวินเจ๋อกับโคยูอีเนี่ยมารวมกันคนหนึ่งเป็นประธานาธิบดีอีกคนหนึ่งเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยมันจะแบบมีน้ำหนักมากกว่าแล้วมันก็เออแนวโน้มโอกาสที่จะชนะมันก็สูงกว่านะก็เลยแบบโอเคมาคุยกันก็เป็นเรื่องใหญ่โตมากตอนต้นเดือนพฤศจิกายนนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ เขาจะดูผลโพลแล้วเขาก็จะให้คนที่ได้ผลโพลสูงกว่าเนี่ยเป็นลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแล้วคนที่ได้ผลโพลต่ำกว่าเนี่ยก็จะเป็นรองประธานาธิบดีทีนี้ ปรากฏว่าสองคนนี้คะแนนมันสูสีกันมากนะแล้วก็ ไม่ยอมรับผลโพลเพราะว่าผลคือถ้าเผื่อว่าดูเอ่อ margin of อะไรความผิดพลาดต่างๆแล้วเนี่ยมันบอกได้ลำบากมากว่าใครคะแนนสูงกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือโคเหวินเจอไม่ยอมนะโคเหวินเจอที่มาจากพรรค ที พี พี เนี่ยพรรคใหม่เนี่ยเอ่อมองว่าตัวเองเนี่ยเอ่อมี มีภาษีดีกว่านะแล้วก็โฮอยู่อีก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าฉันเป็นพรรคก๊กมินตั๋งนะจ๊ะพรรคของฉันเนี่ยเก่าแก่ยาวนานกว่าใครทั้งหมดพรรคของฉันเนี่ยตั้งประเทศนี้มานะจ๊ะพรรคของฉันเป็นพรรคของเจียงไคเชกอ่ะจะให้ เค เอ็ม ที เนี่ยมาเป็น running mate มามาเป็นรองประธานาธิบดีให้กับ คนที่เป็นเขาเรียกอะไร คนที่เป็นเป็นหน้าใหม่พรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งปี สองพันสิบเก้า ได้ยังไงอะไรเงี้ยท้ายที่สุดก็คุยกันไม่รู้เรื่องการคุยนั้นก็พังพินาศออกไปนะเป็นเป็นเขาอุตส่าห์แบบโอ้โหมันรวมตัวกันเอาเอาอดีตเอาประธานพรรคนะอดีตประธานพรรคมาเอาอดีตประธานาธิบดีที่เป็นของพรรคก๊กมินตั๋งหมายิงเจียวมาคุยกันด้วยนะปรากฏว่าคุยกันแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลย แยกกันไปนะต่างคนก็ต่างต่อไปเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเดือนพฤศจิกาเหมือนกันก็คือเทอรี่กัวก็รู้สึกว่าเอ้ยคะแนนนิยมมันทิ้งห่างมากก็ก็เลยถอนตัวจากการจากการเลือกตั้งนะฮะก็ตอนนี้ก็เลยเหลือผู้สมัครสำคัญอยู่สามคนก็คือเอ่อไล่ชิงเต๋อของพรรค ดี พี พี นะโฮยูอีของพรรค เค เอ็ม ที แล้วก็โคเหวินเจอของพรรค ที พี พี นะก็เป็น pro เอ่อ independence หนึ่งคนพรรค ดี พี พี แล้วก็เป็น pro เอ่อ unification สองคนนะก็คือนี่แหละ เค เอ็ม ที กับ ที พี พี เอ่อก็ ทำให้ เขาเรียกอะไรแนวโน้มของพรรค ดี พี พี ของไล่ชิงเต๋อที่อาจจะ ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี สืบต่อมาอีกเป็นสมัยที่สามนี่จะเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ไต้หวัน democratize มาเนี่ยที่เอ่อ ที่จะมีประธานาธิบดีมาจากพรรคเดียวกันเนี่ยอยู่ยาวนานมากกว่าสองสมัยนะโอกาสที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เอ่อก็ก็สูงขึ้นแล้วตอนนี้นะแต่ว่า ก็ดูเหมือนว่าตั้งแต่ไอ ตั้งแต่ผลของการจะจะรวมตัวกันในใน ระหว่างพรรค ที พี พี กับพรรค เค เอ็ม ที เนี่ยตั้งแต่มันล่มสลายมาเอ่อ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหวนะของ ที่จะสนับสนุนพรรค เค เอ็ม ที เนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นเยอะมากนะอันนึงที่เห็นชัดเจนมากก็คือว่ามันมีการหาเสียงให้พรรค เค เอ็ม ที ในแผ่นดินใหญ่แล้วก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นการเลือกตั้งของไต้หวันแล้วมันมีการหาเสียงในแผ่นดินใหญ่ ยังไงนะก็คือว่า มันมีคนไต้หวันทำมาหากินอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะที่วันก่อนมีคนเอ่อคิดว่าคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อของคะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในไต้หวันนะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยโฮหยูอีเนี่ยก็ไปหาเสียงหมายถึงว่ามีตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งอะไปหาเสียงในแผ่นดินใหญ่ด้วยแล้วก็เวลาหาเสียงในแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็มีตัวแทนของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยช่วยหาเสียงด้วยนะ <laughs> แล้วก็คือแบบมันก็เหมือนโค้งสุดท้ายมันก็มีการเร่งเครื่องมากในหลายๆส่วนนะแล้วก็จริงๆฝ่าย pro unification ในไต้หวันเองก็อาจจะคิดได้แล้วแหละว่าโอเคมันก็ต้องเลือกสักคนหนึ่งถ้าเราถ้าเราแบ่ง ถ้าเราแยกกันไปลงให้โคเหวินเจ๋อครึ่งหนึ่งให้เอ่อโฮอยู่อีครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ก็จะอาจจะต้องแพ้ฝ่าย ดี พี พี อีกนะดังนั้นสิ่งที่เห็นเมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้งมากขึ้นเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเอ่อคะแนนนิยมสูสีกันมากนะจากเดิมที่เป็นแบบสามสิบกว่ากับสิบปลายๆเนี่ยตอนนี้มันใกล้กันมากขึ้นนะคือหายใจลดต้นคอห่างกัน สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะระหว่างเอ่อโฮอยู่อีกับกับไล่ชิงเต๋อนะก็เอ่อเป็นที่น่า ตื่นเต้นมากนะก็ต้องก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปแต่ถามว่าตอนณจุดตรงนี้ก็ยังมีแนวโน้มว่าไล่ชิงเต๋อยังยังมีภาษีมากกว่านะก็ก็น่าสนใจว่า มาถึงวันสิ้นปีเนี่ยอีกสิบสามวันสิบสี่วันจะมีการเลือกตั้งเนี่ยเอ่อ เราคิดว่าไล่ไล่ชิงเต๋อยังมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแต่ก็ต้องดูต้องต้องดูไปเรื่อยๆอย่าง ละสายตาไม่ได้เลยนะอันนี้อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมีผลกับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือ เอ่อช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงเนี่ยจนถึงเมื่อวานนี้นะ มีการเคลื่อนไหวใน เอ่อฝ่ายทางการทหารของเอ่อของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะเอ่อ สีจิ้นผิงตั้งนายพลใหม่สองคนในวันคริสต์มาสแล้วก็ล่าสุดเอ่อเมื่อวันสองวันมานี้ก็เพิ่งจะในที่สุดตั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใหม่นะเอ่อหลังจากที่หลี่ซ่างฝูโดน purge แล้วก็หายตัวไปก็ไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมมาเป็นเดือนแล้วนะในที่สุดก็ตั้งแล้วเอ่อรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ต่งจุนเนี่ยเป็นทหารเรือ แล้วก็เอ่อนายพลที่ตั้งใหม่สองคนก็ รับผิดชอบดูแล ทะเลจีนใต้ทั้งคู่นะก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการเตรียมพร้อมที่จะมีการรบในช่องแคบไต้หวันหรือในทะเลจีนใต้หรือเปล่านะเอ่อในขณะเดียวกันเทปที่แล้วเราก็คุยกันว่ามันมีความขัดแย้งเอ่อเรื่องกรณีพิพาทดินแดนกับฟิลิปปินส์ที่รุนแรงขึ้นนะอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียนะคือคือต่อ ผลของการเลือกตั้งที่ไต้หวันนะคนไต้หวันก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าโหไม่ได้แล้วเราเราจะ pro unification ไม่ได้แล้วเพราะว่าจีนมันจะบุกเราแล้วเราต้องการคนที่จะ ต่อสู้ป้องกันจีนนะแล้วก็ในแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกันว่า เราต้องพยายามพูดกับจีนดีๆแล้วแหละเพราะว่าจีนเตรียมตัวจะบุกเราแน่ๆแล้วนะอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าการการเคลื่อนไหวในในจีนแผ่นดินใหญ่ทางด้านการทหารอันนี้มันจะมีผลยังไงกับทางไต้หวันบ้างนะก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะก็ อีกแค่นั่นแหละคิดว่าเทปหน้ามาคุยกันก็อาจจะได้คุยกันเรื่องผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าพอสมควรแล้วเนอะคลิปวันสิ้นปีนะคะก็ ขอบพระคุณมากที่ติดตามดูกันมาจนถึง คลิปนี้นะคะปีหน้าก็จะพยายาม รักษาสถิติแล้วก็มาเจอกัน เดือนละสองคลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ส่งท้ายปีเก่านะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกท่านก็ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ